ผู้บริโภคชาวเหนือเกือบร้อยละเจ็ดสิบขาดการเตรียมตัวเพื่อรับมือราคามะนาวแพงแต่ก็สนใจปลูกมะนาวไว้กินเอง ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและพยากรณ์ทางการเกษตรคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้สอบถามประชาชนในเขตพื้นที่ภาคเหนือเกี่ยวกับการปรับตัวการเตรียมการรับมือราคามะนาวที่สูงขึ้นในช่วงต้นปีของทุกปีจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รายพบว่าประชาชนร้อยละ หกสิบเก้าจุดเจ็ด ขาดการเตรียมตัวปรับตัวด้วยส่วนใหญ่ให้เหตุผลว่าไม่มีผลต่อตัวเองเนื่องจากไม่ได้ใช้มะนาวในปริมาณมากในแต่ละวันมีเพียงร้อยละ สามสิบจุดสาม ตอบว่ามีการเตรียมตัวปรับตัว โดยให้เหตุผลว่าใช้วัตถุดิบอื่นทดแทนเช่นน้ำมะขามเปียกหรือน้ำมะกรูดร้อยละ แปดสิบสองจุดหนึ่ง ไม่เห็นด้วยที่รัฐบาลแก้ไขด้วยการนำเข้าจากต่างประเทศโดยให้เหตุผลว่าควรใช้วิธีการอื่นเช่นพัฒนาสายพันธุ์และส่งเสริมการปลูกมะนาวมากกว่าการแทรกแซงกลไกตลาดร้อยละ หกสิบห้าจุดเก้า สนใจปลูกมะนาวไว้บริโภคเองเพื่อความสะดวกและประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน นอกจากนี้ร้อยละ หกสิบสามจุดสอง เห็นว่ารัฐบาลควรสนับสนุนให้มีการวิจัยเพื่อปรับปรุงพันธุ์สายมะนาวให้สามารถออกผลผลิตได้ตลอดทั้งปีและร้อยละ สี่สิบห้าจุดเจ็ด เห็นว่ารัฐบาลควรรับซื้อมะนาวในช่วงราคามะนาวถูกเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร